สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แดดดีครับวันนี้เราจะ มาเอาทองอุไรไปปักชำแบบบ้านๆกันนะครับ เราเคยปักชำไปเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วก็ต้นนี้ก็คือต้นที่เราปักชำมาปลูกนะครับ ปีนี้เราก็จะขยายต่อ แต่จะปักชำให้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ครั้งที่แล้วบางทีอาจจะยุ่งยากไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาหากิ่งกันเลยครับผม ช่วงนี้เขากำลังออกช่ออยู่นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่ เราก็เลยจะหากิ่งที่ว่าเขาล้มๆนะครับ กิ่งล้มๆแบบนี้นะครับ นี่ ดูด้านนี้ กิ่งล้มๆแบบนี้ นะครับ ที่เขานอนๆอยู่ แล้วกิ่งของเขาก็ต้องเขียว แบบเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา จะตัดตรง ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ครับ ตัดให้มันต่ำกว่าข้อนะครับ ใบออกเลย นะครับ ออกให้หมด แล้วก็อันนี้ เห็นไหมครับ ช่วงเขา จะเป็นช่วงที่เขียวมาน้ำตาลคือเริ่มแก่แล้วนะครับ ใบไม่เอาเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ ควบแน่นเดี๋ยวเราจะไปเสียบธรรมดาแบบบ้านๆเลย นี่ครับหนึ่งกิ่ง อันนี้เฉียงนิดนึง นี่ครับได้แล้วนะครับ นี่คือกิ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหากิ่งต่อไป ที่ล้มๆ อันนี้ก็เอาไว้เป็นปุ๋ย นี่ครับที่ล้มๆ กิ่งเล็กๆนี่ก็ได้นะครับ กิ่งนี้นะ ตัดเฉียงเรียบร้อยได้แล้ว2กิ่งนะครับ กิ่งที่3อันนี้อาจจะเบี้ยวๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเขาโตค่อยแต่ง3กิ่งละ อันนี้อาจจะแก่ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรลองดู
เราออกไม่ถึง อืม
มันก็ได้ ให้เขาแตกขึ้นใหม่นะ
อืม
เพราะกิ่งนี้กำลังสวย อันนี้ดอกเพิ่งหมด พยายามตัดใต้ตานะครับเพราะรากเขาจะออกบริเวณนี้แหละ ได้สีแล้วต้นนี้ กิ่งนอนๆอีกสักกิ่ง เดี๋ยวรอเขาแตกมา ได้แล้ว6กิ่งครับต้นนี้เดี๋ยวเราไปขอต้นนี้ อีกสัก 2-3 กิ่ง กิ่งที่นอนๆนี่แหละ
โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่
เอาใบออกให้หมด ครับเวลาเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับกิ่งพันธุ์เราก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือนี่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงไปนะครับ เราก็ เอาดินใส่ภาชนะเป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นแก้ว ใส่กาแฟแล้วเจาะรูแล้วนะครับ ส่วนดินที่ใส่นี่ก็เป็นดินทราย ผสมพวกขุยใบไม้ที่ว่าเราสุ่มๆให้มาเข้านอกเปื่อยไว้นะครับ เวลาเสียบก็ประมาณสัก2ข้อมือเสียบลงไปเลยนะครับ2ข้อมือนิดๆเนี่ยครับ อันนี้แบบปักชำแบบง่ายสุดๆแล้วครับเนี่ย อันนี้อาจจะแก่ไปนิดนึงนะครับลองดู ปกติที่เขาติดรากดีก็จะต้นประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะแก่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราเอามาลองดูได้ไม่เป็นไร พอเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ พอดี ดินก็ชื้นอยู่นะครับเนี่ยก็เลยรดนิดเดียวก็ขังแล้วครับเนี่ย ต้องรอเขาซึม งวดนี้ปักชำ21นะครับ21ต้น เดี๋ยวไปดูกับเพื่อนเขา ตามมาเลย ที่ของเพื่อนเขานี่เสียบไปแล้วครับจะเป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆครับเสียดายลองเสียบดูนะครับ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเพิ่ม นี่มาเลี้ยงเพิ่มไว้เดี๋ยวรดน้ำที่เหลือ อีก 3เราปักชำแบบ บ้านๆดู21ต้นนะครับเติมน้ำมันเพื่อนๆก่อน เมื่อคืนนี้ฝนตกครับดินชื้นมาก เติมนิดเดียวก็พอ อาจจะไหลซึมลงไปข้างล่าง ครับผม เห็นไหมครับเรียบง่าย ง่ายมากเลยสำหรับการปักชำแบบนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าผู้ชมก็ลองปักชำดูนะครับ รากออกทุกต้นแน่นอนนะครับ เวลาจะรดน้ำก็สังเกตดูจากดินนะครับถ้าดินแห้งมากก็ค่อยรดก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาชุ่มฉ่ำตลอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับการปักชำต้นทองอุไร ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ